สวัสดีค่ะทุกคน แม่ใหญ่แอกบ้านสวนนะคะ พาชมดอกดาวเรืองชุดใหม่ ที่ปลูกเอาไว้แล้ว ดอกชุดแรกกำลังบาน มันจะเป็นดอกจัมโบ้นะคะ ดอกใหญ่ๆแบบเนี้ย อันนี้ยังบานไม่เต็มที่ อันนี้ใช้ถ้วยปลูกยางพารานะคะ ถ้วยรองน้ำยางพารานะ ดอกแรกออกมาดอกตูมก็จะบานใหญ่ๆ บานใหญ่ๆ นี่ ดอกตูม อันนี้ยังไม่ได้บานเท่าไหร่นะคะ ปลูกไว้ที่สูง เมื่อวานฝนมันตกก็เลยออกมามัดให้ ทำที่ยึดให้นะคะ ต้นจะได้ไม่ล้ม อันนี้เป็นชุดต่อมานะคะ ปลูกไว้พอได้ใช้ ชุดแรกก็ใกล้จะ เริ่มจะโรยลาและมีดอกเล็กเข้ามาเรื่อยๆโน่น ตรงโน้นนะคะ ฝั่งโน้น อีกจักหน่อยก็จะได้โละแล้ว ชุดแรกนั่นอายุประมาณเท่าไหร่แล้วนะ จะเต็ม4 เดือนแล้วมั้ง 3 เดือนเกือบ4 เดือนแล้วก็จะได้โละแล้วนะคะ ก็จะได้มาปลูกชุดใหม่อีกรอบ อันนี้คือ เตรียม ชุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีดอกดาวเรือง ใช้ต่อเนื่องกันนะคะ ก็เตรียมน้ำไว้รอแล้ว แต่ว่า ยังหาดอกดาวเรืองไม่ได้ เนี่ย ก็ใช้กระถางวันนี้แหละ เจาะรูเอาเอง เจาะรูเอาเอง ก็มีปลูกพริกด้วยนะ และต้นอะไรนี่ สตรอเบอรี่ ลองดูว่าจะได้ผลไหม โอเค รากสตรอเบอรี่ออกข้างๆแล้ว ใบใหญ่ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็รอชมนะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวน อัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวมาชมตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้เพราะว่า ปลูกห่างกันเท่าที่มีที่ว่างนะคะ แม่ใหญ่ปลูกไว้ใช้งาน ก็พอได้ตัด เพราะว่าดอกดาวเรืองหน้าแล้ง มันจะไม่ค่อยมีแถวบ้าน ดอกไม้อื่นๆก็ไม่ค่อยมี ก็เลยปลูกเอาไว้ นี่นะคะ ดาวเรืองไฮโดรโปนิกนะ ปลูกในกล่องโฟม ใช้ปุ๋ย AB ชุดนี้เริ่มจะออกดอกบาน ไปแล้ว ที่สำคัญก็คือเวลาปลูกอย่าให้ขาดน้ำ อย่าให้ขาดปุ๋ย ต้องเติมปุ๋ยนะคะ ถึงจะได้ผลสำเร็จ ดอกแรก ถ้าลักษณะนี้คือดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ พอดอกขึ้นมาเขาจะโตมากเลย นี่ ดอกแรก น่าจะเป็นดอกใหญ่จัมโบ้ อันนี้แบบนี้ยังไม่บานเต็มที่นะ รออีกสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งจะเห็นดอกบานเต็มที่ สำหรับใครชอบนะคะ ก็ติดตามรับชม เดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ